ปิดเพลงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง ขอเกาะหน่อยครับพี่ เกาะครับเกาะอยู่ไหนเกาะอยู่ไซ เฮ้ย ไม่มีเกาะว่ะทุกคนโอ้ยมีคนยิงข้างล่าง ไหนว่า ไม่เห็นน่ะ ไกลไปเหรอวะอ๋อเห็นแล้ว อ้าวตาย ฉันจะตายหรือเปล่า รู้สึก ไม่อยากวิ่งลงเขาเลยทุกคน ได้กระแทะแล้ว กระแทะวิเศษบอกก็เถิดเฮ้ย หรือจะเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ดีปะคนคนเดียวเหรอพี่ <laughs> ราชาดูดห้องต้องได้แชมป์ ราชาดูดห้อง จะเล่น เอ เค หรือเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ดี เล่นอะไรดีครับทุกคนเฮ้ยในที่สุดก็ได้เกาะ เอ๊ะเอ๊ะหรือเล่น วี เอส ดีวะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เหรอโดดยิงโดดยิงไม่ได้ จะลองดูแล้วกันนะครับทุกคน แป๊บนึงนะเปลี่ยนก่อน จัดไปเรียกร้องก็บอกก็ต่อไป ต้องใช้ลั่นสองอ่ะลั่นหนึ่งมันไม่ค่อยเนี่ยได้ได้แม็ก เอ อาร์ มันได้โอเคนะ เก็บเสียงดีกว่านะ จิ้ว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 อย่างเงี้ย เล่นด้วยดีครับสวัสดีครับเสนาสวัสดีครับ นี่ไม่มีอะไรเลย ดูซี่ไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บรับโชค เฮ้ยมีคนโหนตะลิงทุกคน เห็นไหม ไม่ติดอ่ะ แล้วไอ้วอพี่มีแค่สองลูกเอง ตรงนั้นก็มีนี่หว่าคน อะไรอ่ะ เอาเอาเอาทำอะไร เอาโอ้โหข้างบนอีกโอ้ยสามตัวเลยเฮ้ย เยอะไปเปล่าน่ะ นี่ไงโดดยิงไปแล้วหนึ่งทีหนึ่งดอก จะโดนหลังไหมเนี่ย ไม่ตายอ่ะไม่ตายมันต้องลั่นสอง ไอ้นั่นวิ่งหนีไปแล้วอ่ะทุกคน เหลือตัวเดียว มาดีครับ ไอ้นั่นปาระเบิดมาใหญ่เลยเว้ย ปาไม่ถึงหรอก ไม่หัวแล้วกันไม่ลั่นแล้วกันนะ เอ้ยทำไมมันคลิกเองอ่ะ เอาเอาเอาหลอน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  ใช่ วี เอส จะดีกว่ามัน มันตอดเลือดได้ด้วยไง ไอตัวผู้หญิงไปไหนหรอวะ ยังอยู่ไหม เอาโห แม่ง เก็บเสียงหายเลย เก็บปืนผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับทุกคนแม่งออกแต่งออกหมดเลย สวัสดีครับพระตาออนสวัสดีครับสวัสดีตุลดิตด้วยนะ สวัสดียังพี่สวัสดีไปยัง เอ็กซ์ แปด วีเวลห้าครับ ไม่ตายติดโคโน่อีกแก หรือเบื่อโคโน่จริงเลยวะ เอาเอาเอาโดนแล้วนี่ เขาเรียกว่า เสือก พี่เสือก <laughs> มันยิงกันอยู่แล้วพี่ก็ไปยิงมัน เฮ้ยหรือจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ แซด เอ็ม โฟร์ แซด ไหมทุกคน เอ็ม โฟร์ แซด ก็น่าสนใจดี เฮ้ยมีคนว่ะ โอ้โห นอนอยู่บนป้ายฮัลโหลสวัสดีครับ โน่นโน่นโน่น ตาย เอ็ม โฟร์ แซด เป็นไง ชื่อเรียกเท่ป่ะแค่ชื่อเรียกก็เท่แล้ว ชัดเลย ปืนที่ทุกคน ไม่เคยจะเล่น ปืนที่ทุกคนไม่เคยคิดจะเล่น แล้วมันโดนใครยิงอยู่อ่ะ เพื่อนเรามาช่วยแล้วเรามาช่วยนาย เพื่อนเรามาช่วยนายเรารู้ว่ามันยิงนายอยู่เพื่อนเรามาช่วยนายแล้ว เรามาช่วยนายแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัวเราฆ่ามาเป็นแล้วนายลงมาได้เลย เพื่อน บอกให้ลงมาเพื่อน มันตายไปแล้ว เพื่อนไม่ยอมลงมาว่ะ โอ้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  อันแน่มีอยู่บนป้อมดีนะยิงตัวกระทะ ไอ้นี่มันร้าย ไอ้วอเต็มเลยทุกคน เอาแยะเก็บระเบิดมั่วตัวอีก เฮ้ย เพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษที่ยิงนายเพื่อนเราขอโทษ มันปาระเบิดมาแล้ว มีอะไรบ้างวะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ไอ้วอเธอจะเอาไหม มันปาระเบิดไปอีกแล้ว ไอ้ตัวบนป้อมวิ่งลงมายัง ตัวป้อมวิ่งลงไปแล้วแน่เลยวะ วิ่งไปไหนแล้ววะตัวบนป้อม ผมไม่นะ เพื่อนไม่นะ โอ้เพื่อนมาเลย โอ้เพื่อนไม่น่าเลย ไอ้บอลจะเยอะไปไหน ยังติดใจหมวกเอฟบนบัวพี่เลย พี่เล่นเหลี่ยมแบบตะปอนหน่อยเหลี่ยมไงอ๋อไอ้ที่มันยิงทางอื่นแล้วตั้งไอ้วอใช่ไหมแล้วไอ้นั่นออกมายิง พี่เคยดูอยู่เห็นมันผ่านใน ติ๊กต็อก อยู่